ยิ่งใหญ่สุดอลังการกับงานประจำปี ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองและปิดทองรูปหล่อเหมือนหลวงปู่แป๊ะ จิตตะเปโม ณ วัดชัยนาราชตำบลบางตาเถนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี กำหนดงานในวันจันทร์ที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันมาฆบูชา วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สี่ มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน เวลา หกนาฬิกาเก้านาทีทำพิธีบวงสรวงบูรพาจารย์ เวลา เจ็ดนาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ เวลา แปดนาฬิกาเริ่มงานปิดทองรอยพระพุทธบาทปิดทองหลวงปู่แป๊ะและบูรพาจารย์ งานในภาคกลางคืน
จังหวะเป็นสามช่ากันบ้างช่วงนี้สักสี่รอบด้วยกันเป็นไง ว่าจะเป็นเสียงเรียกจากหนุ่มไทยเสียงตอบจากเวียดนามคิดถึงทุ่งลุยลายและคนดังลืมหลังควายช่วงนี้จัดไปยาวไปตลอดกี่เก้าโคราช
สนุกกับรำวงย้อนยุคคณะกิ่งแก้วโคราช
ยามมาอยู่ห่างเธอฉันนอนละเมอถึงเธอไม่ไหว อยากจะผูกคอตายที่บนยอดไม้วันละหลายหลายครั้ง ตั้งแต่พี่ไปรบพบเธอครั้งโน้นมาถูกมนต์คลางกลับมานอนละเมอเพ้อซะจนจิตผวังนึกถึงความหลังคราครั้งเรารวมรักกัน อยู่ที่แดน
ปะทะภาพยนตร์จอยักษ์และลุ้นรับโชคจากรางวัลหางบัตรมากมายติดต่อจองร้านค้าโทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด สอง ติดต่อร่วมบุญได้ที่คุณสมานบัวทองโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หก สาม สี่ ประธานอุปถัมภ์ฝ่ายสงฆ์ร่วมจัดงานพระครูวิมลวรดิตพระอาจารย์ทวนทองสุวรรณโนเจ้าอาวาสวัดท่าข้ามพระอาจารย์สุชีพสุธีโรรักษาการเจ้าอาวาสวัดชัยนาราชประธานฝ่ายฆราวาสนายกบัญชาสุนทรีเกษมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางตาเถนกำนันวิสูตรสาลีผลกำนันตำบลบางตาเถนคุณวิบูลย์สาลีผลคุณจิรนันท์กาบแก้วสอบตอาทรศรีมนทาสอบตวิกรมคำหอมกุลคณะไวยาวัจกรวัดชาวบ้านวัดชัยนาราชทุกท่านร่วมกันจัดงาน อย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายในวันจันทร์ที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพ พันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทอง รอยพระพุทธบาทจำลอง และปิดทองรูปหล่อเหมือนหลวงปู่แป๊ะ จิตตเปโม ณ วัดชัยนาราช ตำบลบางตาเถน อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี
เสียงตะโพนปะติงเทงขึ้นสาธุการ กึกก้องกังวานไปทั่วลานปรำพิธี สิบนิ้ว ประนด จะรดลงพื้นธรณี พระแม่วารีลูกทำพิธี เสียงทาย เชิญเทวัน ชั้นฟ้าลงมาสถิต ให้สำริด ดังจิตมุ่งหมายเชิญนาคา ใต้พัดสุธาชลาลัย เชิญนารายณ์ผู้เรืองฤทธา เชิญพรหมผู้ทรงศักดิ์ เชิญทศพักเจ้าลงกา เชิญแม่อุมาเสด็จลงมาสู่แดนกา ดวงชะตา มอบให้ฟ้า ลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐาน